大和型3番艦の信濃と申す。はあ。ยินดีต้อนรับสู่ JikJag ผู้บัญชาการ
คุณเฉินช่วยฉันเรื่องกาแฟไปตั้ง300,000หยวนแล้ว และตอนนี้อยากจะซื้อบ้านให้กับฉันอีกงั้นเหรอ ถึงแม้ว่าเมืองเชียงเชียงจะไม่ใช่เมืองระดับท็อป แต่การซื้อบ้านที่นี่ก็ต้องใช้เงินอย่างน้อยล้านหนึ่งเลยนะ อีกทั้งคุณเฉินก็ได้กินฉันไปแล้ว ฉันไม่มีอะไรเหลือที่จะให้คุณอีกแล้ว คุณต้องการอะไรจากฉันอีกกันแน่ หรือเป็นเพราะว่าฉันทำให้เขามีความสุขเมื่อคืนกัน แน่นอนครับลูกพี่ผมชอบมากๆ <laughs> ทำไมเธอถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะ มีอะไรผิดปกติเหรอ หรือว่าเธอไม่อยากจะได้มัน ไม่ใช่นะ มันแค่กระทันหันเกินไป และก็มันแพงเกินไป เงินไม่สามารถงอกออกมาได้หรอกนะ จริงๆแล้วเงินที่ฉันได้มาทั้งหมดนี่ มันก็แทบจะออกมาจากต้นไม้เลยนะ <laughs> ฉันมีเงินในบัตรมากกว่า 3.5 ล้านสำหรับซื้อบ้านโดยเฉพาะเลย และถ้าฉันใช้เงินจนหมดระบบก็จะคืนเงินให้ฉันเป็น 5 เท่า ถ้ารวมแล้วก็จะพุ่งทะลุถึง 17 ล้านทันทีสรรพากรครับมีคนฟอกเงิน <laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเก็บให้กับฉันหรอก การซื้อบ้านให้ผู้หญิงของฉันน่ะมันผิดตรงไหนกันล่ะ เลือกบ้านที่มีขนาดเกิน 120 ตารางเมตรไปเลย ฉันอยากปฏิบัติต่อเธอเหมือนเป็นผู้หญิงของฉันจริงๆ เฉินหยวน เอาละเอาละ <laughs> เมื่อคืนนี้พวกเราก็ทำเสียงดังกันขนาดนั้น ที่นี่ก็เก็บเสียงไม่ค่อยดีด้วยโยกเยกกันขนาดนั้น <laughs> เพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งก็น่าจะได้ยินแน่ๆเลย เราจะเช่าที่นี่ต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะ ไม่หรอกทั้งหมดนี่เป็นความผิดของฉันเอง ฉันเสียงดังเกิน ทุกคนครับเสียงอะไรเหรอครับแอดไม่รู้เลยว่ามันคือเสียงอะไรที่มันดังๆทุกคนช่วยบอกแอดหน่อยได้ไหมครับ <laughs> ไม่หรอกผมอ่ะก็ผิดเหมือนกัน แต่ว่าเสียงตะโกนของเธอเนี่ยมันก็ดังจริงๆนั่นแหละ <laughs> จุนจ้านจริงอ่ะจริงจริงด้วยเฉินหยวน ฉันเกือบลืมไปเลย พอดีว่าฉันมีนัดกับเพื่อนสองคนที่อยากมาดูร้านกาแฟน่ะ ฉันนัดกับพวกเขาไว้ตอน 10:30น่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูบ้านหลังจากนั้นดีไหม การซื้อบ้านมันไม่ได้เหมือนกับการซื้อผักซื้อปลาหรอกนะ เราต้องเลือกให้ดี และก็ต้องจัดการเอกสารให้ดีด้วย แค่ช่วงบ่ายอาจจะไม่พอ พวกเราควรจะเผื่อเวลาให้มากกว่านี้น่ะอ๋อ ถ้าเช่นนั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันจะบอกพวกเขาละกัน เชียนเชียน พอดีว่าฉันมีธุระเร่งด่วนที่ต้องทำน่ะ ฉันไปดูร้านกาแฟไม่ได้ ไว้นัดเจอกันคืนนี้แทนได้ไหม เกิดอะไรขึ้นเหรอ แต่ว่าฉันกับหมิงลู่ใกล้จะถึงร้านกาแฟแล้วนะ หมิงลู่ นานาเธอบอกมาว่ามันมีเรื่องเร่งด่วนมาและไม่สามารถมาได้น่ะ อ๋อทำไมล่ะ หลิวหมิงลู่ เทรนเนอร์ส่วนตัวระดับทองเพื่อนของเฉินนา ฉันคิดว่าเรื่องธุรกิจกาแฟอาจจะไม่ค่อย work หรือว่าเฉินนาอาจจะพูดเวอร์เกินไป ผู้ชายแบบไหนกันนะถึงถูกหลอกง่ายขนาดนั้น ทำไมเขาถึงยอมใช้เงิน300,000หยวนกับเธอได้ขนาดนี้กันล่ะ เฉินนานาไม่ใช่คนที่ชอบอวด ฉันไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนั้นนะ ทำไมถึงไม่ถามเธอดูว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังกันล่ะ ฉันไม่ได้เจอผู้ชายหนุ่มหล่อรวยขนาดนี้มานานแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่านานาจะได้เจอเขาก่อน ฉันต้องรีบไปเจอเขาแล้ว เดี๋ยวนะ ฉันขอถามเธอก่อน อะไรนะ จริงๆดิ เธอบอกว่าผู้ชายคนนั้นจะพาเธอไปซื้อบ้านน่ะ เธอว่าไงนะ มันไม่ใช่การซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหรือเครื่องสำอางนะ มันคือบ้านเลยละแม้แต่คอนโดขนาด 40 ตารางเมตรต้องใช้เงินประมาณ 500,000 600,000 หยวนเลย บวกกับเรื่องร้านกาแฟแล้ว ผู้ชายที่เธอเพิ่งเจอกันมาไม่นานนี้ ครึ่งเดือนยอมใช้เงินตั้ง 800,000 900,000 หยวนกับเธอเลยเหรอ ฉันจะต้องไปเจอผู้ชายคนนี้ให้ได้ ถึงแม้ว่าเฉินนานาจะอยู่กับเขา แต่ผู้ชายแบบนั้นน่ะ คงไม่มีผู้หญิงคนเดียวแน่ๆหรอก ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าเขาจะมีเมียเก็บอีกกี่คน ส่วนเรื่องความสามารถการดึงดูดเพศตรงข้ามนั้น ฉันน่ะได้เปรียบกว่านานาแน่ๆ โอ้โห เชื่อครับ ชิงชิง ถามเธอหน่อยสิ ว่าพวกเขาจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ไหนบ้าง บอกพวกเขาว่าพวกเราจะช่วยเธอประเมินให้เอง พูดตรงๆหรอกนะ ว่าเราไม่มีอะไรทำหรอกในวันนี้นะมันจะดีกว่าถ้าหากมีหลายคนช่วยเธอแทนที่จะทำให้เธอทำคนเดียว นานา โทษทีนะ แต่ว่าครั้งนี้น่ะ มันคงจะดีกว่า ถ้าเธอจะช่วยเหลือพี่สาวของตัวเอง แทนที่จะเป็นผู้หญิงคนอื่นๆที่อยู่ข้างนอก ได้เลย เดี๋ยวถามให้ 40 นาทีต่อมา ศูนย์ขายซ่งหูเทียนตี้ โอ้โอ้พระเจ้าซ่งหูเทียนตี้ คอนโดขนาดเล็กที่สุดในโครงการนี้ ก็มีราคามากกว่าล้านหยวนเลย การจะซื้อบ้านที่มีมูลค่ามากกว่าล้านหยวน เป็นของขวัญเพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อไหร่ฉันจะมีผู้ชายรวยๆบ้างนะ เฮ้ย นานา นานมากเลยนะที่พวกเราไม่ได้เจอกัน ใช่เลย เราไม่ได้เจอกันมากเลยนะ นานา ผู้ชายที่หล่อข้างๆน่ะ คือใครเหรอ เธอไม่อยากแนะนำให้ฉันรู้จักบ้างเหรอ เฉินหยวน คนนี้คือเพื่อนสนิทของฉันน่ะ นี่ก็คือหลิวบิ้งหลู่เทรนเนอร์ส่วนตัว และก็หูเฉียนเฉียนเซลเฟอร์รารี่น่ะหมิงลู่เฉียนเฉียน ผู้ชายคนนี้ก็คือเฉินหยวนน่ะ สวัสดีค่ะคุณเฉินหยวน เห็นว่าคุณมีตัวที่เพรียว แต่ก็ถือว่ามีมวลกล้ามเนื้อที่สามารถเพิ่มได้ คุณน่าจะมาฝึกที่โรงยิมกับฉันนะ ไม่คิดเลยว่าสปอนเซอร์ของนานาดูเหมือนอายุแค่ 25 ปี หล่อ รวย มากเลย ฉันอิจฉามาก ผมกังวลว่าถ้าผมไปฝึกในโรงยิมของเธอ ผมคิดว่าผมคงไม่มีสมาธิเวทอะไรแบบนี้หรอก ต่อหน้านานาแบบนี้ เขาก็ไม่ได้ขัดขวางที่ฉันจะจีบเขาเลย เขากับนานาคงไม่ใช่คู่รักที่ไปถึงขั้นนั้น งั้นสินะ อารมณ์ก็แบบว่าจดทะเบียนสมรสแบบนี้นะครับผม <laughs> แหมเฉินนา อาการบวมบาดเจ็บที่เข่าแบบนี้ ดูเหมือนว่าการต่อสู้เมื่อคืนนี้ต้องดุเดือดเข้มข้นมากแน่ๆ บางทีเมื่อคืนนางก็คงทำให้สปอนเซอร์หนุ่มคนนี้พอใจมาก เลยพาเธอมาซื้อบ้านงั้นสินะ สวัสดีค่ะ คุณเฉินหยวน ถ้าคุณเฉินอยากเปลี่ยนรถเป็นเฟอร์รารี่เมื่อไหร่แล้วก็สามารถดูที่โชว์รูมของดิฉันได้นะคะ <laughs> นั่นสินะ ถ้าผมต้องการอยากจะเปลี่ยนรถเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ ผมจะติดต่อคุณโดยเฉพาะเลยนะครับ
ติ้งความสัมพันธ์ของมิ่งหลูกับ host เป็น 68 ติ้งความสัมพันธ์ของเชียนเชียนกับ host 67
อะไรกันอะไรกัน ไม่ถึง5 นาทีที่เราได้เจอหน้ากัน ผู้หญิงสองคนนี่ดูเหมือนว่าจะสนใจฉันขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นานา เธอมั่นใจไหมเนี่ยว่านี่คือเพื่อนสนิทของเธอจริงๆนะ <laughs> แต่ว่าไม่ทันทำอะไรแล้ว แต่ค่าความสัมพันธ์ก็เกิน 60 แบบนี้ มันมีประโยชน์มากๆเลย ยิ่งฉันมีผู้หญิงที่มีค่าความชอบมากกว่า 60 เมื่อไหร่ ก็ยิ่งทำให้ฉันมีต้นไม้เงินมากเท่านั้น <laughs> แบบนี้ตกแน่นอน โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไอ้เจ้าเด็กนั่นมาซื้อบ้าน แต่ก็พาผู้หญิงมาถึง3 คนเชียวเหรอ โอ้นี่แกพยายามจะเอาใจสาวๆพวกนี้เหรอเนี่ย อิจฉาชะมัดญาติเลย อีแก่นี่มองหน้าอะไร สวัสดีค่ะคุณเฉิน ตอนนี้เรามีห้องว่างในอาคารที่ 3 และที่ 9 โดยราคาเฉลี่ยต่อหน่วยก็ประมาณ 15,000 หยวนนะคะ คุณลูกค้าต้องการที่จะดูห้องตัวอย่างก่อนไหมคะ ไม่จำเป็นหรอกครับ งบประมาณของผมก็คือ 3 ล้านหยวน แค่แนะนำยูนิตและชั้นที่เหมาะสมกับงบประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวค่ะเข้าใจแล้วค่ะ ถ้าเช่นนั้น คุณลูกค้า งั้นเราไปที่ห้องเจรจากันเถอะค่ะ ดิฉันจะแนะนำให้ท่านเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ บ้าไปแล้ว เฉินหยวน นี่เขาเป็นเศรษฐีแบบไหนกันเนี่ย ใช้เงิน 3 ล้านอย่างกับเศษกระดาษนั่นแน่สปอนเซอร์ที่รวยและหนุ่มแน่นแบบนี้ คือคนที่ฉันจะต้องเกาะติดให้ได้เลย ด้วยงบประมาณของท่านลูกค้า ดิฉันอยากจะแนะนำยูนิตขนาด 165 ตารางเมตร ที่หันหน้าไปทางทิศใต้ ถ้าลดราคาเสร็จสรรพแล้ว ราคาก็จะอยู่คงที่ 2,984,000 หยวนนะคะ เฉินหยวนน่ะนี่มันสิ้นเปลืองมากเกินไป ไม่ต้องกังวลหรอกนะ ไม่ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซื้อบ้านหรอก บ้านหลังใหญ่น่ะจะต้องสะดวกสบายในการอยู่นะ ผู้หญิงอยากประหยัดเงินให้กับคุณแท้ๆ แต่คุณยังยืนกรานที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเธอ ผู้ชายคนนี้คือนายทุนระดับตำนานเลย ทั้งซื่อสัตย์และใจกว้างมาก ผู้ชายแบบเขานี่หาให้ทั่วโลกก็ยังหาไม่ได้เลย นี่ทั้งสองคนก็คือเขาคิดพร้อมกันเลยนะครับ <laughs> ใจตรงกันนะ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องเดินเกมต่อรองราคาสักหน่อยนะ ไม่เช่นนั้นพวกเขาก็จะคิดว่าฉันอาจจะดูโง่ก็ได้ ฉันขอวิธีต่อรองราคาหน่อยนะสุดสวย ผมรู้ว่าคุณมีช่องทางที่สามารถต่อรองได้ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าต้องการที่จะซื้อในวันนี้เลยใช่ไหมคะ ถ้าเช่นนั้นดิฉันจะได้ไปขอส่วนลดได้มากขึ้นในทันที ผมไม่ต้องการส่วนลดเพิ่มแล้วล่ะ ผมก็แค่ขอแลกกับที่จอด2ที่นะราคาก็น่าจะใกล้เคียงกัน ฉันจะต้องเอาชนะใจหนุ่มเศรษฐีนี้ให้ได้เลย เอาแล้วล่ะครับทุกคนเริ่มเดินเกมแล้ว <laughs> นะ นี่ลิ่วหมิงลู่นางกำลังทำอะไรอยู่นะ
ดูทำ มะธรรมโมมังดี ดูปรัชญาคำคม ข่มใจข่มกิเลสตัณหา
บ้าเอ้ยข่มใจข่มกิเลสไม่ได้เลย แค่มองนางก็ยอดเยี่ยมจริงๆนั่นแหละ ถ้าเกิดขึ้นอะไรกับเธอจริงๆ แค่ฉันนึกคิดนิดหน่อย ก็จินตนาการถึงความสุดยอดไม่ได้เลย ฮะ คุณเฉิน เอ่ออืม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 ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเผลอใจไป มามุ่งมั่นปิดดีลซื้อบ้านดีกว่า หวานเจี๊ยบ